จะอีก2 ปีข้างหน้าหรือจะอีก4 ปีข้างหน้าเมื่อแก้รัฐธรรมนูญมาตรา158ไม่มีวาระการเป็นนายก8 ปีแล้วนี่นายพลดอเด็กก็จะขึ้นมาเป็นผู้นำทางการเมือง ต่อ จากพลเอกประยุทธ์ วันนี้คนที่เป็นหุ้นส่วนการเมืองของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่3 ปอนะครับไม่ใช่พลเอก ประวิตรไม่ใช่พลเอกป๊อกอนุพงศ์ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ต้องเข้าใจใหม่แล้วนะครับวันนี้3 ปอไม่ได้เป็นกลุ่มอำนาจที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนี่บอกท่านทั้งหลายอย่างนี้ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในวัย70กว่าปี ก็ตัดสินใจ ค่อนข้างแน่นอนครับว่าอยากจะหยุด ไม่อยากทำงานทางการเมืองแล้ว ไม่ว่าใครจะ มาขอ ซึ่งคนมาขอก็มีคนเดียวครับคือ พลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ขอให้อนุพงษ์ ร่วมรัฐบาลก็เพื่อวัตถุประสงค์เดียว นั่นก็คือให้เป็นกาวใจ เป็นตัวเชื่อม ระหว่าง ประยุทธ์กับประวิตร เป็นท้าววลีวราช หรือเป็นกาวใจเป็นสะพานเชื่อม ระหว่าง ประวิตรกับประยุทธ์ นี่คือหน้าที่หลักของพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดานะครับแต่วันนี้เมื่ออนุพงษ์เผ่าจินดาได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าแก่แล้วพอแล้วเป็นสัญญาณที่หลายคนอาจมองว่าสัญญาณลวงหรือเปล่า แต่เมื่อเช็คย้อนกลับไปถึงต้นตอก็เห็นชัดว่าวันนี้อนุพงษ์ถอยแล้วพลเอกอนุพงษ์เป็นคนที่ฉลาดและมองอนาคต เห็นแล้วว่า ข้างหน้าเนี่ย ไม่ได้โดยด้วยกลีบกุหลาบนะ ข้างหน้าเนี่ยไม่มีดอกไม้ มีแต่ก้อนอิฐ และไม้หน้าสาม อย่ากันนั้นเลยข้าพเจ้าปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อแสดงความปลอดภัยไว้ก่อน อนุพงศ์ก็รู้ เพราะอนุพงศ์เคยพูดว่า วันใดที่เลิกก็คือเลิกทั้งหมดส่วนพลเอกประวิตรจะไปต่อนั้นเนี่ย ก็แล้วแต่ท่านเป็นเรื่องสุขภาพของท่าน นี่เคยพูดไว้ก่อนจะประกาศวางนะครับก่อนที่ อนุพงศ์จะประกาศวางมือในอนาคต ผมเรียนกับท่านทั้งหลายอย่างนี้นะครับ เมื่ออนุพงษ์เผ่าจินดาแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ว่าไม่เอาแล้วไม่อยากจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประยุทธ์กับประวิตรอีกแล้ว คนที่จะเอาพลเอก อนุพงษ์มาใช้งานมีแต่ประยุทธ์นะครับส่วนพลเอกประวิตรท่านไม่ต้องการอนุพงษ์หรอก เพราะ ท่านไม่ต้องการจะเชื่อมกับประยุทธ์อีกแล้ว นี่คือสถานการณ์ภายในนะครับ ดังนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไประหว่างความสัมพันธ์ของ สองปอก็คือ ประยุทธ์กับประวิตร อยู่แค่การต่อรอง ผลประโยชน์ ทางการเมือง ผลประโยชน์ด้านอำนาจแค่นั้น ความเป็นพี่เป็นน้องหรือการร่วมหัวจมท้ายเนี่ยอย่างเดิมไม่มีอีกแล้ว เอาไหนเอากันไม่มีอีกแล้ว มีแต่ ถ้าประโยชน์ลงตัว อำนาจลงตัว ก็ไปด้วยกันได้ ตอนนี้ความสัมพันธ์นะครับ อยู่อย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ว่าคนสองคนจะเกลียดกันนะครับ ไม่ได้ทะเลาะกันแต่ความสัมพันธ์ ซึ่งแต่ก่อนสามปอเคยร่วมหัวจมท้ายด้วยกันเนี่ย เอาไหนเอากันนี่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว เหลือแต่ประยุทธ์กับประวิตรจะต้องเจรจาต่อรองกันเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองผลประโยชน์เรื่องอำนาจตำแหน่งทางการเมืองแค่นั้น นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้น ระหว่างคนสองคน เรื่องนี้นี่เป็นมานานแล้วครับ เป็นมาตั้งแต่ประยุทธ์นี่เข้าใจ ว่าประวิตรอยู่เบื้องหลังร้อยเอกธรรมนัสในการโค่นตัวเอง ซึ่งพลเอก ประยุทธ์ก็เข้าใจไม่ผิดหรอกครับว่าพลเอกประวิตรอยู่เบื้องหลังเพียงแต่ว่าพลเอกประวิตรนี่แกเป็นคนที่เดินไม่สุด แกก็ให้ร้อยเอกธรรมนัสเดินไป จะบีบประยุทธ์จะโหวตไม่ไว้วางใจประยุทธ์เอาประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลย จริงๆแกก็ทำไว้ขู่ เพื่อที่จะให้มีการปรับหรือเกลี่ยอำนาจในคณะรัฐมนตรีแต่กลายเป็นว่าร้อยเอกธรรมนัสนี่เล่นจริงจะเอาจริงจะปลดประยุทธ์จริง ก็เลยกลายเป็นแผลทางใจระหว่างประยุทธ์กับประวิตร มาตลอดสองครั้งนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจสองครั้งจึงทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยเริ่มที่จะ ไม่ลงรอยกัน และปรากฏชัดก็คือเรื่องประยุทธ์จะเอาสูตรหาร500ประวิตรจะเอาสูตรหาร100ประยุทธ์ปล่อยข่าวว่าประวิตร ไปดีลลับ ที่ยุโรปที่อังกฤษนี่คือการเล่นเกมทำลายกันระหว่างสองคน ทำลายกันมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะเดินไปจูงมือกันไปสามัคคีกันไปนะ เขาแทงข้างหลังกันตลอดระหว่างประวิตร กับประยุทธ์ และยิ่งชัดเจนที่สุด ต่อมอิจฉาของพลเอกประยุทธ์ก็แตกเมื่อตัวเองต้องถูกพักการทำหน้าที่ประวิตรรักษาการ ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี38วันเห็นการจัดคณะรัฐมนตรีของ พลเอกประวิตรคนมาหาพลเอกประวิตรรถจอดตั้งแต่มูลนิธิป่ารอยต่อจนถึงประตูทางเข้าค่ายทหารคนไปเยอะมากต่อมอิจฉาก็แตกสิครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการตั้งกลุ่มอำนาจใหม่ ประยุทธ์เป็นคนที่โลเล และคิดว่าการตัดสินใจช้าที่สุดคือความได้เปรียบที่สุดในทางการเมือง บางครั้งก็ถูกนะครับ แต่บางสถานการณ์ ก็ผิด และดูแล้วว่าสถานการณ์นี้ของประยุทธ์จันทร์โอชา การใช้การตัดสินใจช้าที่สุดจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดเพราะเวลามันเดินไปเรื่อย แล้วมันกลับมาแก้ปัญหา มันกลับมาแก้ ความหลอกลวงหรือความโกหก ไม่ได้มันจึงทำให้แพ้ กลุ่มอำนาจใหม่ที่เขาคุยกันเริ่มและก็ผูกสัมพันธ์กันอย่างชัดเจน ระหว่าง พลเอกประยุทธ์ ลุงกำนันแล้วก็นายพลดอเด็ก นายพลดอเด็กนี่เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์มาก่อนนะครับ และเป็นคนที่ลุงกำนันส่งเสริม จนได้ดี ลุงกำนันเป็นรองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายความมั่นคง ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้บัญชาการทหารบกและก็ร่วมกันส่งเสริม นายพลดอเด็กนะครับตั้งแต่เป็นยศนายพันจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นนายพลและก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จ อย่างสูงในชีวิตราชการทหาร สามคนนี้เขามีความสัมพันธ์กัน ที่ผมบอกกับท่านทั้งหลายว่าอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์นั้นจะต้องตัดสินใจร่วมกันสามคน เพราะ ทั้งสามคนนี้นี่มีส่วนได้เสียเท่าเทียมกัน ส่วนได้เสียที่สำคัญที่สุด ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะต้องการมีอำนาจต่อไป สำคัญไม่แพ้กันก็คือลุงกำนันต้องการอยู่ในอำนาจต่อไป ต้องการจะจัดสรรกลุ่มการเมืองต้องการจะสร้างฐานการเมืองไว้ให้กับลูกของตนเองซึ่งวันนี้นั่งในตำแหน่งเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติต้องสร้างไว้ให้ลูก ให้ลูกได้เดินต่อ ส่วนนายพลดอเด็กนั้นเนี่ย ก็มีข้อตกลง ทางใจและก็มองตารู้ใจกับลุงกำนันว่าหลังประยุทธ์จันทร์โอชาเบื่อหน่ายต่อการเป็นผู้นำประเทศแล้วซึ่งจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตนะ จะอีก2ปีข้างหน้าหรือจะอีก4ปีข้างหน้าเมื่อแก้รัฐธรรมนูญมาตรา158ไม่มีวาระการเป็นนายก8ปีแล้วนี่ นายพลดอเด็กก็จะขึ้นมาเป็นผู้นำทางการเมือง ต่อ จาก พลเอกประยุทธ์ เพราะผู้นำพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นเพื่อนรักกับนายพลดอเด็ก กลุ่มกวนนี้จึงเป็นกลุ่มกวนที่แข็งแรงกลุ่มใหม่กลุ่มอำนาจใหม่ ที่จะเข้ามา เป็นฐานกำลัง ให้กับ พลเอกประยุทธ์ สืบต่ออำนาจไปยังนายพลดอเด็ก